ถ้ามันไม่ดักนะพี่
เซเนียล เซเนียลมันน่าจะเดินคู่คาเฟ่นั่นแหละ
ครับ
อืมมันโดนมีหน้ากด
ระวังโดนดักด้วย
อืม อืม ฟาร์มกันดีกว่าวะเริ่มดู
พุ่มซ้ายเยอะมาก
เยอะเลยกลางอ่ะ
เอลขวาลองเตอร์
ครับผม
มันมาเช็คป่ะเนี่ย
เฮ้ยลิกเตอร์ไม่เข้าเอล
ได้นะสอง
มาอยู่มาอยู่เนี่ยแล้วเนี่ย
ได้ไหม
รอดรอดรอดมันดึง
เอาเลยเอาเลย
จบบน
เดินสามเลย
กลางรอด้วยนะ
ครับผม
กลางระวังนะว่า
เจ็บเจ็บเจ็บ
เริ่มไหนอะมันเริ่มไหนวะ
เริ่มจบบนครับจบบน
หน้ากด กลางระวัง
อืมอืม ลองมันได้นะ
กลางระวังนะ
อืมอืมอืม มันแฮร์รี่เจ็บมากนะ
แตกนะเนี่ยมีใครไปปิดปะมันยีน่าไปวะไม่เอาละ
กลับมารี
ลิกเตอร์ในพุ่มอะมาปะ
จบไหนวะ
รอด
ไม่หายหมดแมปเลยว่ะ
โจ๊กกูมันดักอะแรดแรดหายอะ
มาช้าไป
เมดพยายามเมดพยายามเคลียร์กลางเสร็จแล้วก็เติมบนเลยมันต้องทำบนอยู่
อืม
แรดแรดมันดักโจ๊กเกมโจ๊กเดินยากมากพี่
อ้อมดี
อืมอืม
ยังไงยังไงก็ต้องไปช่วยเพื่อนรับบนเดินยาก แพ้
ครับพี่ครับ
น่าจะน่าจะแตกป่าจบบนด้วยน่าจะแตก หนีฟาร์มไม่ต้องคิดมาก ต้นเกมต้นเกมมันทำง่ายแต่พอมาช่วงกลางเกมเรา fighter เยอะเล่นสบายแล้ว เดฟได้ก็ดีแต่จะเสียก็ช่างมัน
เอาเอาลงก่อน
โจ๊กเคลียร์กลางก่อนขึ้นบนนะ
บนในเลยนะ
มันไม่หาย
บน
เดี๋ยวเดี๋ยวโจ๊กเคลียร์กลางก่อน
แล้ว
บนในเลยนะ บนในเลยไม่ต้อง
ขี่ได้ไหมพี่
กลางระวังด้วย
โจ๊กเติมโจ๊กเติม
ห้านะมันห้านะมันห้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลิกเตอร์ลิกเตอร์รอปิดอยู่ลิกเตอร์รอปิดอยู่
เยอะเลยเยอะเลย มันเรียกไปมันเรียกไป
เฮ้ยลิกเตอร์ไปลิกเตอร์ไปอย่าเล่น
ถอยก่อนถอยก่อน
โอ้โห รอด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  เฮ้ยแอนตี้
ได้ไหมได้ไหม
ปิดได้ป่ะ
ไม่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 ยังไม่สี่เลยอย่าเพิ่ง
อืมอืมออกออก
ถอยก่อนถอยก่อน
เออดอกว่าหลายรอบละ
ดอกเอา
เดี๋ยวเคลียร์กลางเดี๋ยวโจ๊กเติมบนนะ โจ๊กต้องรีว่ะ
ฟาร์มวนไปจ้า ยาวๆลัมเบอร์ไปเดินได้แล้วนะเริ่มฟาร์มโอเคแล้ว
เฉีย
เจนี่เอาไปไหนวะ
แรดหายนะเยอะเลยอะบน
บน บนโดนแล้วบนโดนแล้ว
ไอ้เหี้ย
รับบนรับบน เมนเมนขึ้นมารับบนเลย
ช้าไป
เติมเติมเติมอยู่เติมอยู่
sorry sorry ตรงใจแล้วเลย
ออกมาด้านบนอ่ะไม่ต้องสนนะ
ไม่ไปนะไม่ได้ไปนะ
อืมอืม
โอเคบนบนได้เยอะแหละตอนนี้ป่านตกบนได้แหละ
ตามบันไดนะ
อืมไม่กล้าไม่กล้า
ลิกเตอร์หายว่ะ
เปิดมังกรเปล่า
น่าจะ
มัน
ระวังแรดพุ่มซ้าย
อันนี้เซฟไป
ซีเนียลโดดซีเนียลโดด
ตายแค่นั้น
อืมอืม
ทำอะไรเราไม่ได้
ลิกเตอร์ขึ้นหลอดลิกเตอร์ขึ้นหลอด
มันลงลงล่างแล้ว
เราเราเราเล่นพุ่มนี้แป๊บนึง นี่
รอ
นี่
ฉีฉีฉี
นะตอน
ฉีถอยถอยถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอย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 เมนถอยเมนถอย บนบนเคลียร์บนเคลียร์บนเคลียร์
เราได้นะเราได้นะนี่เราเล่น
ห้าคน ห้า
เอ้ย
ได้เนี่ย
ห้าคนห้าคน
เล่นได้เนี่ยโดนโดนโดนเอ้ยฉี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 ตายฉีแตกฉีแตกฉีแตกพอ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 เลย
สวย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 เราคุมแล้วเราคุมแล้วเราคุมแล้ว
พอพอพอ พอ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
รอมารอมารอซ้อนเนี่ย มารอซ้อนเนี่ย
ซีเนียลหมดอันตีนะ
ไปอยู่รอรอรอปิดให้อยู่รอปิดให้อยู่
ได้บูมาแล้วนะตัดบูได้นะ
เล่นไปเล่นเล่นเล่นนี้เล่น
เราเราเล่นเลย
เล่นเล่นเล่นหาหาไฟหาไฟหาไฟ
ตัดตัดตัด
ตายเออ
หาแครี่แครี่เรียบร้อยแล้วเอาแครี่นี้เล่นเล่นแครี่นี้แครี่แครี่ไม่ทำอะไร
ตายตายตาย
กลับนะกลับนะ
เซฟิตไม่มี
ต่อต่อ
มียก
โดดเอ้ยเอ้ยไอ้นี่
ต่อต่อ
มียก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 
ไม่มีโดด
สวย
ตาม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 
ตามนี้ตามนี้ได้ได้ตัวได้ตัวได้ตัวสวย
สวยสวย พับ พับ
เลสมันขึ้น
เดี๋ยวเคลียร์ล่างให้เดี๋ยวเคลียร์ล่างให้
เลือดโลพี่เลือดโล
เลสมัน
พี่เอ็มจกจกเติมพี่จกเติมพี่เอ็มพี่
รีนะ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 
นี่ครับผมรีเหมือนกัน
เดี๋ยวรับล่างให้
พี่เอ็มดักคาเฟ่ไหม
ได้นะ
เคลียร์แล้วนะ
มันก็เสี่ยงเสี่ยง มาออกเลย ออกเลยออก
โอเคปล่อยพี่อืม
ลิกเตอร์หายนะเลย
กลางกลางกลาง ตัวเปล่า
จกเติมล่าง
ลิกเตอร์
ยกมานะ
จกเติมล่างจกเติมล่าง
ต้องเคลียร์บนว่ะ
ต้องช่วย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 
จะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้ว
ตายตายตาย
จกเคลียร์ล่างแป๊บนึง
เฮ้ยแล้วดัก
ไม่เคลียร์แล้วไม่เคลียร์แล้วไม่เคลียร์แล้ว
บนเคลียร์แล้วนะซีเรียลหายซีเรียลลงกลาง
เคลียร์กลางเคลียร์กลางบอลบนเดี๋ยวโซนให้เดี๋ยวโซนให้
ง่าย เวลา เลย
บนสองเหมือนเดิมแหละบนบนก็สองตัวเหมือนเดิม
อืม
เล่นล่างได้ปะมาเล่นล่างเนี่ย
ได้ได้โจ๊กเติม
พี่ตาเดฟไหมนะไม่ไม่ลึกนะพี่ตาเดฟไหมนะ
น่าจะเอาหมด
เฮ้ยจบยังวะกี่เกมวะเนี่ย
เราดักเราดักเราดักก่อนเราเราไม่ลงแล้วเราไม่ลงแล้ว
ไอ้โจ๊กกี่เกมวะเนี่ย
เกมที่สองพี่เกมแรกชนะ
ต่อ
มันขึ้นนะพี่ตาพี่ตามันขึ้นมันขึ้นมันหายมันหายพี่ตา
เป็นไง
นะ
พี่ก็ชนะมั้งเนี่ย
หมดเลยเอ้ย
แพ้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันตีฟ้าอยู่มันตีฟ้าอยู่มันตีฟ้าเฮ้ยมันตีต่อปะ
แครี่น่าอยู่ตัวเดียวนะเนี่ย
โจ๊กไม่เติมนะโจ๊กเติมช้ามากนะ
อือหือกดเกาะไอ้สัส
แล้ว
ได้
พี่ตาเรา
ดูกลาง
ไหมได้ไหมมีฟิกไหมมีฟิกปะ
เราเคลียร์กลางกระเบน
มีฟิกปะ
เฮ้ยมีทีมซ้อมเปล่า
ไม่ถอย ต้องต้องการบนอ่ะต้องการบน
มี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 
มีมีพี่หา
ต้อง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 เอาล่างอะต้องเอาล่างต้องเอาล่างให้ได้ต้องเอาล่างให้ได้เลย
พี่หา พี่หาให้แล้ว
ยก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 
พี่ผมผมตบผมตบแชมป์กองบินอีกแล้วพี่
ใช่เปล่า
ขัดละ
เกมเกมแรกเอาฮาพี่
ขัดละ ขัดละ
เอาเอาหมดเอาให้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 หมด
มานี่
ไอ้โจ๊กมันขอให้ผมเล่นทูเลนฟาร์ม
ไอ้
โอ้ยเฮียแรดไม่ไป
สตีนอล
เขาเล่นกันอยู่นะหมด
แรดอยู่กลาง
เอาล่างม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 าล่างต่อ
เดี๋ยวเคลียร์กลางให้เคลียร์กลางให้เมดไปเลยเมดไปเลย
ไปไป
บนน่าจะแตกนะ
ครับผม
เออบอลบอลแตกเลย
ถอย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 
เกิดเจ็บ
เราไม่ได้ความว่าแรด
อ้าวยีน่าโดนโซโล่คิวเหรอยีน่าตายได้ไง
ไม่ไม่ไม่แรดคาเฟนี่แล้วคาเฟนี่
อ๋อ
ไปกันกลางให้
ไม่วนแตก เรียกยีน่ามาเจอคาเฟ่ไม่ได้เลย เอามาตรง
ก่อนก่อนเดี๋ยวโจ๊กเช็คเอ้ยเดี๋ยวโจ๊กเคลียร์กลางแป๊บนะ ได้ได้ก่อนก่อนได้
ไม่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 เพื่อนเพื่อน ยังไม่เห็นตัวมันครบอ่ะ
ได้นะก่อน
ยังไม่เห็นตัวมันครบ
ได้อยู่อ่ะ
เดี๋ยวเล่นล่างเล่นล่างเดี๋ยวเล่นล่างต้องเป็นที่
ไอ้ยีน่ายีน่าลงล่างเลยก็ได้ยีน่า
ลิเตอร์นั่นลิ เตอร์ลิเตอร์พอโผล่ล่าง
มันจะโดดโจ๊กนะ
เดี๋ยวเรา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 เล่นบน
ใคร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 
ลิเตอร์เดินเข้ากลางลิเตอร์ไปกลาง
โดนปะ
กลางสาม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 
กลางสี่กลางสี่กลาง
กลางสามเลย
ลิเตอร์ลิเตอร์เคลียร์ก่อนนะเว้ย
สี่กลางสี่ กลางอะไรไปเอ้ยไม่ใช่ยีน่าดิตัวอะไรวะคาเฟนี่
กลางสี่
โซนล่างโซนล่างฮัลโหล
อาจจะห้าด้วยซ้ำอาจจะห้าด้วย ตายปะนะ
อ๋อ
มาโจ๊กมาโจ๊กมาโจ๊ก
แดกกูเฮ้ยแล้วได้อันตีไปแล้วได้อันตีไปแล้ว
รอก่อนรอก่อน
อันตีวืดไปแล้ว
พี่เอ็มพี่เอ็มการเล่นเลยพี่โจ๊กกันพี่ได้อยู่
ผมยกได้นะผมผมยกได้ผมยกได้
โจ๊กกันพี่ได้โจ๊กกันพี่ได้
ไปอยู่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 
ตัววะไอ้สัส
ผมดูพี่อยู่
เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ป่าเราฟรีอยู่
มามาคำคำให้อยู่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 
เอ้ยมันมันหลุดมันหลุดมันหลุด ลมมันหลุด
ลำอยู่
ลำหมดเลยสวยสวยสวย
สวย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  โจ๊กแทงนิดนึงนะโจ๊กแทงโจ๊กเจ็บแล้วนะ
ใช่ใช่
ออกมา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 
เคลียร์บอลไปเคลียร์บอลไปเคลียร์บอลไปเคลียร์บอล
โจ๊กรีรอนะ
กลางกลางกลางเข้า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 
ผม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 รีรอนะ รีรอเล่นต่อ
กลางเข้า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  ฟ้าฟ้ายังเหลือฟ้ายังเหลือเราเราทำกลางเอาฟ้าต่อเลย
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
ป้อมเดียวพอนะป้อมป้อมนี้พอเลย
ได้บอลได้ได้บอลได้ รีนะรีนะรีนะ
ความจริงเราต้องต้องให้ลัมเบอร์มาคอยกันเว้ยเราไฟเตอร์อะเข้าไปสองคนไป
ผม ไม่ไม่เมื่อกี้โดนโดนโดนแล้วไล่ไปงั้นไฟไม่เป็นเหมือนกัน
ใช่
เวลาไฟลัมเบอร์ต้องต้องมาคอยกันให้แล้วเราไฟเตอร์เรา เล่นเฉย
ลิกลิกอยู่ล่างอ่ะลิกอยู่ล่าง
แล้วไล่
ๆเนี่ยเดี๋ยวโซนคลองเนี่ยเดี๋ยวเล่นคลองจบละ
ฉี่ไม่มีฟ้าฉี่ไม่มีฟ้า
ตันคาเฟ่ได้นะเว้ยหัวแตกนะโอ้อยู่กับเซนนี่โอ้ยเหี้ย
อยู่สองว่ะ
เปิดเลยเปิดคลองเปิดคลองเปิดคลอง
เปิดเปิดคอมเปิดคอม
ลิเตอร์อยู่พุ่มหน้ากับฉีอ่ะ
พี่พี่รับไปโซนไปไปโซนที
ไอ้เหี้ย
เห็นมากับผมเลยเห็นมากับผมเลย
โจ๊กตอน
เห็น
อ่าได้นะ
ตัวละสองตัวละ
ตอนเขาเล่นได้มันมันมั่วแล้วมันมั่วแล้วตอน
มันเยอะสามสี่ตัว
มาคลองแล้วเว้ยกลับมาคลองแล้วเว้ย
สามตัวสามตัวสาม
กดผิดเฉยเลย
แรด แรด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 
เฮ้ยถอย
ดูดู
เฮ้ยมันห้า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 
ดูโจ๊กก่อน สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
เหี้ย
ถอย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 
กูเหงาดิเนี่ย
ตอนเล่นกับยีน่าเมื่อกี้โจ๊กโจ๊กยืนคนเดียวไม่ได้เลย
เนี่ยเมื่อกี้ตีคลองอยู่
เข้าดีปะวะ
อย่าไป
จบเลย
เข้าดีปะ
อย่าไปเข้าเราเราต้องอย่าไปไฟสุดเว้ยมันมีเซน อย่าลืมที่ อืม
เอาต่อด้วย
รวยไม่ได้ซีเรียสอ่ะไอ้เนี่ยเกมมันรวยอ่ะรอ
ไอ้ป้อมมันเนี่ย
เซนเนลวาร์ปไป
รอสวนแม่ง
เรารอครบห้าดีกว่า
โอ้โห ถอยลงมาแล้ว
เมื่อมันมันปล่อยมังกรแล้วมันปล่อย
มันทำเกมไม่เป็นเลย
เข้าไปกลางเข้าไปกลางเข้าไปกลาง
ดีมันเต๋
เกียร์กลาง เกียร์กลาง
แล้วมันดักเราตอนนี้ มังกรต่อชัวร์
ที่จะตาย
ตอนนี้มังกรมังกรต่อชัวร์
ได้ตัดหิว
มันขึ้นบนนะมันขึ้น บน
ล่าง
เออ
ไปเคลียร์ให้ ยี่น่าเล่นเลยก็ได้ อย่าเพิ่งเล่นนะผมไปเคลียร์ล่างอย่าเพิ่งเล่น
ถอยก่อนถอยก่อน
โอเคโอเค
ถอยก่อน
ลิกบน
โห
ถอยก่อนถอยก่อนเห็นลิฟโผล่ล่างแล้วไม่บวกไม่บวกถอยเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหถอยเลยถอยเลย
เออดิกเตอร์เข้ากู
ถอยไปพี่พี่แครี่ถอยไปโอ้โห มันสุดเกินว่ะ
เนี่ยมันไล่คืบตายเลย
เห็น เห็นฟอร์เรนเราโผล่ล่าง
อืม เคลียร์ได้ปะ
เออไม่
อืม
มันไม่มีคลิปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปต่อเลย
เฮ้ยมันลงมา
เสี่ยงอยู่นะ
ปล่อยไหม
ปล่อย
ปล่อยแล้ว
มันห้า
ปล่อยปล่อย
ปล่อยแล้ว
เนี่ยป้อมเนี้ยปลาปลาตอดมันได้ตอดมันได้
โอ้จะเจ็บว่ะ
อืมกูโดนชุดเดียวตายแล้วนี่ เกิดทันอยู่
มันฉีก
เกิดละเกิดละ
น่าจะ
จะโดนมันเข้า
ที่ฟอร์เรนโผล่ล่างอืม
เก
หัวแตกนะหัว
เล่น
เกเกเก
แตกนะหัวแตกเอ้า
ตัวอะไรโดน
โอ้โห
เออ
กลางเคลียร์กลางเคลียร์
บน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 
ไม่ออกไป
โอ้โห ลงไปอินเอ้ย
ถอยมา
โจ๊กสตันเยอะโจ๊กส
หมดเลยอะ
กันเจ็บ
ตันเยอะสตันเยอะ
ถอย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 เลย
แล้วก่อนแล้วก่อน
โอ้ยเหี้ยว่ากลับแล้วสัตว์ ว่าเช็คพุ่มให้
ได้ไหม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 
โทษทีโทษที
รอเข้าหลังอยู่
มันเจ็บมากเจ็บมาก
ห้าปีห้าวิ
มันมันเช็คแล้วมันเช็คหมดแล้ว
ไม่ไล่ไม่ไล่ผมไม่ไล่ผมมาดิมาดิ
คาเฟ่มันจะฟรีนะ
ผมล้ำอยู่ล้ำอยู่ล้ำหน่อย ตายตายตายหมดตายคู่ตายคู่
นี่ล้ำหมดแล้วเนี่ยสวยสวย
คาเฟ่โดน
คาเฟ่
ล้างล้างล้าง
คาเฟ่ตัน
คาเฟ่หลัง
ล้างสองล้างสอง
อืมไอ้เหี้ยมันวิ่งกลับ
ไล่คาเฟ่ไล่คาเฟ่ก่อน
พี่ไล่กาเฟเลย สวยสวยปึ๊บปึ๊บบึ้ม
สวยสวยครับ
สวยสวย
สวย
สวยมาก
ต่อเลยแล้วต่อเลยแล้วต่อเลย เฮ้ยรอดังได้พี่ดังได้พี่เอ็มเอ็ม
เคลียร์บนคนหนึ่งได้ปะ
ได้ได้ได้เคลียร์ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเดียวมันระวังแรงระวังแรงแรง
ฟ้าได้ไหมฟ้าได้ไหม
ขึ้นพี่พี่ พี่ขึ้นไปโซนเลย โซนลึกอะพี่โซนลึกเลยตัวเดียวเอง เดี๋ยวแม่งกวนตีนหนี
ช่วยตีหน่อยดิฮัลโหลมาช่วยตีหน่อย
เห็นไหมเดี๋ยวมันมากวนตีนหนีกับมันนี่พี่ตัดตัดขาได้ ยกได้ยกได้ปึ๊ม
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยผมมาแล้วมันตีน
ไปเคลียร์กลางแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมามาชีชีมาชีมาชีมา
กันมา
ชีชีชี
เล่นได้เราเล่นได้เราเล่นได้
พี่ชิ
เฮ้ย
ไหมครบอ่ะ
พี่พี่เราเล่นได้ไหม
ปิดปิดอยู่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 เล่นดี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 
แครี่แครี่แครี่ดิแครี่แครี่แครี่
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
กันเดี๋ยวกันกันแครี่กันที่กัน
ดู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 แครี่ดูแครี่
ดูแครี่ ตัดขาแล้วตัดขาแล้ว
สวย
เออเราเราเราจบแล้ว
กลางกลางกลางกันเลย
นี่ก็ต้องรีบ
เฮ้ยล่างล่าง
ล่าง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 
ต้องรีบขึ้นดูดเลือดมาก่อน
ผมผมยกได้นะพิกเกอร์ยกได้นะ
ล่างระวัง
ได้ได้ได้เอาให้โดนเอาให้โดนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
เออ
คาเฟ่โดนตันคาเฟ่โดนตันไอ้เหี้ยวิ่งไปนู่น
โดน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  ตาย ยัดเกิด
โดนป้อมตี
มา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 จบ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 
สุดไปอ่ะแม่ง
ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ตัดขา
ป้อมตี พี่
เอามัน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 ก่อนเอามันก่อนเดี๋ยวแม่งห้าว
สวย
สวยครับสวย
เจ็ดสองเฉยเลย
ดาบ ดาบแล้วก็ไม่ต้องออก
โทษทีนะโจ๊กยืนล้ำมากเลยเกมเนี้ยยืนตายฟรีสองตัวเลย
ตัวนี้เออ เชีย
เอ้ยห้าตัวดิ
ที่มันตามไฟเพื่อนไม่ทันไอ้เหี้ยเราอยู่รวยจริงแต่ว่า เฮ้ยมันไม่ได้วะถ้ามันเจอเพลง
มัน เลเวลเก่งกลางเกม เกม
พอตอด
อันนี้ก็
มัน
จบเกิน
ตอดแม่งสวน มาดิ
จบยังเนี่ย
รอสี่ทุ่ม
ไอสัตว์เออสี่ทุ่มมาแล้วเนี่ย
คิวเดียวกันคิวเดียวกัน
ไงดิเขาอยู่ปะวะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เป็นไง
ชนะ
ปลายยิ้มสายเชื่อมเลยดิใส่ลิงก์คู่อะ
แล้วฝั่งตรงข้ามมัน เข้มไหม
ใช้อยู่ปะเนี่ย
หรือว่าไก่
วิโทษทีเนี่ยซ้อมสองทีมวะ
ธรรมดาธรรมดาฝั่งตรงข้ามก็
เออเดี๋ยว
ไอ้โจ๊กไปดู